Arb Talk by T A I.
สวัสดีค่ะทุกท่าน ต้อนรับสู่รายการใหม่ของสถาบันอนุญาโตตุลาการสำนักงานศาลยุติธรรมค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติค่ะจากท่านที่ปรึกษาท่านวิชัยอริยนันทากะ วันนี้ท่านจะมาพูดคุยถึงทิศทางของอนุญาโตตุลาการในประเทศไทย หัวข้อสำคัญมากๆเลยค่ะ และน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ สำหรับ อี พี แรกของเราคือเรื่อง Future is Now ค่ะ สวัสดีค่ะท่านอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะ อยากให้ท่านอาจารย์กล่าวทักทายท่านผู้ฟังสักนิดนึงค่ะสำหรับ อี พี แรกของเราค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีมากครับที่ได้รับเชิญมาพูดในรายการนี้ครับ
ค่ะ สำหรับคำถามแรกนะคะ เป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับยุคสมัยปัจจุบันในโลกที่มีการเปลี่ยนไปอย่างมาก อยากจะทราบว่าการใช้เทคโนโลยีในปัจจุบันมีผลต่อกระบวนการอนุญาโตยังไงบ้างคะท่านอาจารย์
มากเลยครับ ความจริงแล้วการใช้เทคโนโลยีเนี่ยมันมีมาตั้งแต่การก่อตั้งระบบอนุญาโตตุลาการในประเทศไทยมาเมื่อประมาณ สามสิบ กว่าปีมาแล้ว เราใช้ครั้งแรกเลยนะครับ เรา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 มีการใช้การประชุมโดยการสืบพยานโดยการประชุมทางจอภาพที่เรียกว่า video conferencing เพราะฉะนั้นพยานที่อาจจะอยู่ที่นิวยอร์กลอนดอนโตเกียวก็ไม่จำเป็นต้องเดินทางมาที่ประเทศไทย เราสามารถสืบพยานในลักษณะที่ใช้ประชุมทางไกลได้ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยก็ก็อาจจะต้องใช้ของการสื่อสารแห่งประเทศไทย ต่อมาเราก็ใช้แอปที่เรียกว่า Skype เดี๋ยวนี้ตั้งแต่โควิดก็ Zoom หรือ Google Meet อะไรต่างๆ ก็ก็ทำให้มีประสิทธิภาพ ต่อต่อมาเนี่ยฮะศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศก็ใส่อยู่ในข้อกำหนด ปัจจุบันในวิแพ่งก็ก็มีครับ
เป็นเรื่องที่มีการปรับตัวเปลี่ยนแปลง แล้วก็สู่สถานการณ์ในปัจจุบันได้เป็นอย่างดีค่ะ ก็เลยเกี่ยวข้องกับคำถามที่สองเลยค่ะท่านอาจารย์ ในเรื่องของการปรับตัวของอนุญาโตตุลาการปัจจุบันนี้ค่ะ สภาพเศรษฐกิจก็เปลี่ยนไป ทีนี้ในแง่ของการที่เราจะดำเนินการใดๆในการระงับข้อพิพาทอะค่ะ อนุญาโตของเรามีการปรับตัวหรือมีทิศทางไงบ้างคะในปัจจุบันนี้ค่ะ
ในภาพรวมนะผมอยากจะให้ดูถึงการค้าการลงทุนที่เข้ามาในประเทศไทยนะฮะเราเราจะพบเลยว่าในสัญญาที่เกี่ยวกับการค้าการลงทุนทั้งหลายเนี่ยมักจะทำกันเป็นภาษาอังกฤษ แล้วในสัญญาเหล่านี้มันก็มีข้อสัญญาเกี่ยวกับการระงับข้อพิพาทตั้งแต่กฎหมายที่ใช้บังคับกับสัญญา ตั้งแต่สมัยเดิมเลยก็อาจจะใช้กฎหมายอังกฤษ ต่อมาใช้กฎหมายนิวยอร์กเดี๋ยวนี้อาจจะเป็นฮ่องกงกฎหมายฮ่องกงกฎหมายสิงคโปร์ แล้วก็วิธีการระงับข้อพิพาทอนุญาโตตุลาการนะเราเราเราก็มองว่าเออทำไมจะต้องทำคดีต่างๆเหล่านี้ในสัญญาที่เขาเขียนว่าให้ไปใช้สิงคโปร์ ฮ่องกงลอนดอนหรือนิวยอร์กทำไมไม่ใช้กรุงเทพ ซึ่งตรงนี้มันก็ก็เป็นเรื่องที่ท้าทายว่าหนึ่งเราจะต้องมีความสามารถที่จะรองรับโดยทำกระบวนพิจารณาเป็นภาษาอังกฤษซึ่งซึ่งเราก็ทำได้ที่ TAI ที่สถาบันอื่นในประเทศไทยก็ก็มีศักยภาพที่จะทำการอนุญาโตตุลาการเป็นภาษาอังกฤษตั้งแต่การยื่นคำ ข้อเรียกร้องกะข้อข้อคัดค้าน การข้อเรียกร้องแย้งการสืบพยาน เอกสารต่างๆไม่ต้องแปล การแถลงการปิดคดีก็ใช้ภาษาอังกฤษแล้วก็คำชี้ขาดก็เป็นภาษาอังกฤษ ต่อไปการไกล่เกลี่ยคดีระหว่างประเทศที่มีเกี่ยวการค้าระหว่างประเทศก็ก็อาจจะใช้ภาษาอังกฤษตอนนี้ในประเทศไทยเราเนี่ยโรงเรียนกฎหมายอย่างธรรมศาสตร์อย่างจุฬาเขาก็มีหลักสูตรภาษาอังกฤษกฎหมายไทย แอล แอล บี หรือนบนี่แหละครับ ในสำนักงานกฎหมายหลายๆแห่งในประเทศไทย ก็ก็สามารถที่จะให้คำปรึกษาเหล่านี้ได้เพียงแต่ว่า ไม่ต้องไป ใช้กระบวนพิจารณาที่ต่างประเทศแต่ว่าใช้ในกรุงเทพเองไม่ว่าจะเป็นอนุญาโตตุลาการไม่ว่าจะเป็นการไกล่เกลี่ยหรือศาลก็ศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลางซึ่งเราเมื่อทำสิ่งเหล่านี้ครบถ้วนเราก็จะทำให้กรุงเทพสามารถเป็นศูนย์ของการส่งออกซึ่งอุตสาหกรรมบริการทางด้านกฎหมายได้เทียบเท่ากับสิงคโปร์ฮ่องกงและลอนดอน
จากที่ฟังท่านอาจารย์มาแล้วดูแล้วเนี่ยอนุญาโตตุลาการสามารถที่จะ รับมือกับ ข้อพิพาทต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นความพร้อมทางด้านภาษาหรือแม้แต่กระทั่งมีหลักสูตรต่างๆของมหาลัยที่รองรับกับความเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะคะทีนี้ไม่แน่ใจว่าอนุญาโตตุลาการเนี่ย มีความท้าทายหรือว่ามีบทบาทยังไงในการสร้างความยั่งยืนขององค์กรในอนาคตบ้างคะท่านอาจารย์
เรา เราแก้พรบอนุญาโตตุลาการนะครับแม้กระทั่งคู่ความที่คิดว่าจำเป็นต้องใช้อนุญาโตตุลาการที่ไม่ได้เป็นสัญชาติไทยเช่นเขามีความต้องการที่จะใช้อนุญาโตตุลาการชาวอังกฤษชาวสิงคโปร์ ชาวอเมริกัน หรือ ยุโรปก็สามารถที่จะมาปฏิบัติหน้าที่ในฐานะอนุญาโตตุลาการในประเทศไทยเรามีพรบอนุญาโตตุลาการสองห้าสี่ห้าที่แก้ไขเพิ่มเติมในมาตรา ยี่สิบสามทับหนึ่ง ถึงทับหกเนี่ยให้เปิดเสรีในด้านการบริการในฐานะอนุญาโตตุลาการโดยบุคคลที่ไม่ได้มีสัญชาติไทยนอกจากนั้นแล้วการว่าต่างแก้ต่าง คู่ความก็สามารถตั้ง ตัวแทนซึ่งตัวแทนนี้ก็อาจจะเป็นนักกฎหมายที่เข้ามาว่าต่างแก้ต่างที่ไม่ได้มีสัญชาติไทยด้วยตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าเราเราไม่พยายาม ส่งเสริมวิชาชีพนี้กับคนที่มีสัญชาติไทยแต่เราพร้อมที่จะเปิดให้มีการแข่งขันเพื่อที่จะดึงเอาคดีเหล่านี้เข้ามาในประเทศไทยไม่จำเป็นต้องไปทำที่ต่างประเทศ แล้วก็นอกจากนั้นการไกล่เกลี่ยต่อไปก็จะสามารถทำการไกล่เกลี่ยคดีการค้าระหว่างประเทศเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับซึ่งจะเป็นการเพิ่มฐานจากพรบการไกล่เกลี่ยสองห้าหกสองที่เพิ่มความเป็นระหว่างประเทศเข้ามาเพิ่มการใช้ภาษาอังกฤษเข้ามาแล้วต่อไปถ้าเปิดประเทศไทยเป็นภาคีของอนุสัญญา สิงคโปร์ว่าด้วยการไกล่เกลี่ยมันก็จะสามารถมีการบังคับ สัญญาประนีประนอมยอมความหรือ settlement agreement ที่มีลักษณะเป็นระหว่างประเทศเกี่ยวกับข้อพิพาททางการค้าในประเทศต่างๆที่เป็นภาคีเหมือนกับการบังคับคำชี้ขาดอนุญาโตตุลาการ ภายใต้อนุสัญญากรุงนิวยอร์กครับ
จากที่ฟังท่านอาจารย์ เล่าหรือว่าพูดคุยถึงเรื่องอนุญาโตตุลาการ ซึ่งเป็นหนึ่งในกระบวนการระงับข้อพิพาททางเลือกที่ปัจจุบันนี้ได้รับการยกระดับให้เป็นถึงเครื่องมือหรือว่าอุปกรณ์ที่นำมาใช้ระงับข้อพิพาทในปัจจุบันนะคะ ฟังแล้วทรงคุณค่าแล้วก็ดูมีประสิทธิภาพประสิทธิผลอย่างมาก ท้ายที่สุดนี้อยากให้ท่านอาจารย์ฝากสามคำเวลาที่ประชาชนอาจจะไม่เข้าใจว่าอนุญาโตตุลาการคืออะไร ท่านอาจารย์จะนำเสนอสามคำนั้นว่าอย่างไรบ้างคะ
ผมคิดว่าเวลาที่เรานึกถึงการบริการ เรื่องสาธารณสุขแล้วกัน ศิริราช จุฬา เช่นเดียวกันครับการบริการความยุติธรรมที่ดีที่สุดยังต้องเป็นศาลอยู่แต่ถ้าท่านเลือกที่จะใช้ระบบของเอกชน ท่านก็ใช้อนุญาโตตุลาการเพราะอนุญาโตตุลาการเป็นระบบการระงับข้อพิพาทที่เป็นเอกชน อาจจะเรียกว่า privatization of justice ท่านไม่สะดวกไปศิริราชไปจุฬาท่านก็อาจจะขออนุญาตเอ่ยชื่อฮะสมิติเวชหรือบำรุงราษฎร์ หรือกรุงเทพก็ได้
ค่ะ ท้ายที่สุดนี้นะคะ
เกินสามคำขอโทษด้วยครับ
ไม่เป็นไรค่ะท่านอาจารย์ เพราะว่าเขามีข้อดีมีของดีเยอะมากในเครื่องมือหรืออุปกรณ์ดังกล่าวเหล่านี้ในการระงับข้อพิพาทค่ะ วันนี้ค่ะต้องขอบคุณท่านอาจารย์ที่ให้เกียรติทางรายการได้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ทำให้ประชาชนเข้าใจถึงคำคำนี้นะคะ อนุญาโตตุลาการขอบพระคุณท่านอาจารย์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณที่ให้เกียรติครับ
Arb Talk by T A I.